สรุปที่อยู่ในมือท่านขณะนี้เป็นกฎหมายสำคัญมาก ตามมาตรา 5 เป็นกฎหมายสูงสุดของ ประเทศ ประเทศนี้ใช้มาแล้ว 20 ฉบับนี้ฉบับที่ 20 แล้วก็ต้นเดือนหน้าตอนแรกจะเข้า 25 นี่แหละต้นเดือนหน้าเขาจะแก้รัฐธรรมนูญแก้อันนี้แหละแก้เรื่องอะไรจรรยาบรรณ แล้วก็เรื่องอะไรอีกการขัดขันในผลประโยชน์เกี่ยวการเมืองทั้งนั้นเลยไม่เกี่ยวกับประชาชนเลยใช่หรือไม่ แล้วกฎหมายประชามติผ่านแล้วด้วยนะ ต่อไปจะแก้รัฐธรรมนูญส่งมาให้ท่านนั่นแหละ จะให้แก้หรือไม่ให้แก้ แล้วท่านยังไม่ได้อ่านสักข้อเลยจะรู้ได้ไง นี่คือปัญหาที่สังคมไทยกำลังเจอใช่หรือไม่ สรุปในมือท่าน เป็นรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดที่ขัดแย้งรัฐธรรมนูญบทบัญญัตินั้นใช้ไม่ได้มาดูมาตรา 42 เชิญท่านลุกขึ้นยืนก็ได้
ครับ
มาตรา
มาตรา 42
42 หน้า 11 อ่านพร้อมกัน
หน้า 1นะครับผม บุคคล
เดี๋ยวใจเย็นเพราะนะมาตรา 42 เริ่มบุก
ย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันเป็นสมาคมสหกรณ์สหภาพองค์กรชุมชนหรือ การจำกัดเสรีภาพตามวรรคหนึ่งจะกระทำมิได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือเพื่อการป้องกัน หรือขจัดการกีดกันหรือการผูกขาดครับ
สรุปความว่าพรบสหกรณ์ของท่านมันขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ เท่าที่ท่านอ่านมาท่านว่ามันขัดไหม ขัดดิ เพราะในนี้บอกว่าให้ตั้งสหกรณ์ได้ แล้วตามที่กฎหมายที่ไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงมันไม่เกี่ยวเลยนี่ นั่นแสดงว่าสหกรณ์จังหวัดเนี่ยนะครับปฏิเสธท่านมาเนี่ย ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญโอเคไหม ถูกไหมถูกไหมถูกไหม เพราะใช้กฎหมายเก่า ใช้กฎหมายเก่า แล้วมีวิธีการแก้อย่างไรดูมาตรา 77ตะกี้ในรถไม่ได้พูดถึงนะครับมาตรา 77 ดูว่าแล้วเรื่องนี้จะทำอย่างไร ดูหน้า 20 อันนี้ผมขออ่านเพราะว่าตะกี้ไม่ได้ซ้อมกันมา มาตรา 77 ท่านดูดีๆนะ รัฐเพิ่งจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็นและยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ กับสภาพการหรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพโดยไม่ชักช้าเห็นไหม เพราะฉะนั้นกฎหมายที่ท่านไปโจทย์มันเป็นกฎหมายที่ล้าหลังมันล้าสมัยแล้วต้องปรับปรุงแก้ไข ใครล่ะเป็นคนปรับปรุงนี้ กฎหมายนี้ต้องแก้ในสภาใครล่ะ นู่นวันนี้ท่านมาเองเลย ปรบมือท่านหน่อยดร.บุญยงค์จันทร์แสง ท่านก็จะนำปัญหาทั้งหมดนี้ไปเสนอต่อสภาเพื่อแก้ปัญหาแก้กฎหมายสหกรณ์ เห็นไหมดีไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทางแก้คือไปแก้กฎหมายตอนนี้ไปเถียงเขาไม่ได้หรอกเพราะเขาอ้างกฎหมาย เพราะฉะนั้นหน้าที่ผมมาวันนี้กับท่านหัวหน้าคือจะมารับข้อเสนอของท่านแล้วนำไปสู่การแก้กฎหมายให้มันง่ายขึ้น แล้วระหว่างที่รอล่ะ ส่งอย่างหนังสือ
ส่งแล้วครับ
ผมให้คุณสนธยานี่ทำหนังสือ ให้สหกรณ์จังหวัดเนี่ยเราบอกอย่างใช่ไหม
เล่าแล้วครับ
ให้สหกรณ์จังหวัดตอบมา ว่าทำไมถึงไม่อนุญาตต้องให้ทำอย่างไร สหกรณ์ต้องตอบทำไมต้องตอบเอาอีกแล้วปะนี่ เอาสิทธิ์อะไรไปให้เขาตอบ ดูรัฐธรรมนูญมาตรา 41 เห็นไหม จบแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเดินทางต่อมาตรา 41 ผมอ่านเองนะครับ บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิดังนี้ 1. รับทราบเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสาธารณะในครอบครองของรัฐ นะครับเห็นไหมตามที่กฎหมายบัญญัติเพราะฉะนั้นสหกรณ์ต้องตอบหนังสือคุณสนธยานะ มาตรา 59 มาตรา 1 อ่ะ มาตรา 59 59 รัฐต้องเปิดเผยข้อมูล เพราะฉะนั้น สหกรณ์ต้องเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ตอบเป็นหนังสือถ้าไม่ตอบ นะครับถ้าไม่ตอบล่ะ หลายคนจะไป157เลยที่ว่าคุณบุญเลิศนี่ไวนะ จะเอาแต่157อย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ตอบ ข้าราชการก็คือผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ